โอจเทวาปัทวีจะเตโชวาโยตธาคมุงวาุณาวาลุณาเทวาโสมโมจะยัสสาสหเมตตาคุณากายาอาคเทวะยสินโนทัสิเตทัสตากายาสเพนาัตตวันนิโนอิทิมตจชุติมตวนาวตยัสสินโนโมทมานาอภิกามุงภิกุลังสมิติวะนังเวทูจะเทวาสหฤจะอัสมาจะทุเวยะมาจันทัสูปานิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตา สุริยสุปะนิสาเทวาสุริยะมาคูปุลคิตานักขานิปุลคกิตาวาอาคูมันทะวรา,าหากาวะสุนาวะสาโวเศตุสโกปาคาปุลินทัตโธทศเสตทะทศธากยาสาเพนนตัตตะวันนินโนอินติปันโตจุติปันโตว,นวันนวาาันโตยัสัสนโนมนทมานาอภิกามุงพิคุณลังสมิติงวังอาทาโคสหะภูเทวาเวารวรัมคิสิคาลิวะ อลิฏกาจะโรชาจะอุม,มาปุภานิพาสิโนวรลุนาสหะธรรมาจัจตุตาจะอัตเนชกาสุเลยะรุจิราอาคูอาคูวาสาวะนิสิโนทัสเ,เตทัสธากายาสาเพนานัตตะวนิโนอิทิมโตชุติมโตวันตัตตะโตยัส,สิโนโมธมานาภิกามงทีุ่นังสาม,มิติมานันสมานามหาสมานามนุสามนุสุตามา ทิทาปัทูสิกาอาคูอาคูมโนปัทูสิกาอาทาคูหาลโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปาลาคามหาปาลคาอาคูเทวาเยสัสสิโนทัเสเตทัสธากายาสเพนะนักตวนิโนอิติมันโตจุติมันโตวันาวนันโตยยสัศิโนโมธมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติมพลังสุกาคารุมะหาอารุณาอาคูเวขาณะสาสหะโอทาตะไคยะหาปามุคาอาคูเทวาวิจักขานา สัทธามตาหารัจฉามิสขาจจยสิโนเัสัสิโนทนะยังอาคาปจนโนยนิสา,าอัอภิวัตสติเเตะเสตทตธากายาสาเพนาน,านัตะวันินโนอิทิมโตจุติวันโตว,นวันละวันโตยจสัสิโนมุธมานาพิกระมุงพิกุณังสมิติวันงังเคมิยาดุสิตายามาตกคาจะยสัสิโนสัมภิก,ก,กาลามะสิตาโชตินามะมาหาจะอาสาวานิมาณะ ระติโนโอาโคอาทาโคบาลิมิตโตตาทศเสเต,เตททศธากายาสเพนานัตตวันนิโนอินต,ติมันโตชุติมันโตวนาวตุวยะสัจิโนมุธมานาอภิกรมุภิปุนังสันติงวังนนสัตเทเตเทวะนิกายาสเพนานัตตวันนิโนนามันตะเ,เยเวะเยนะอาคันทุงเยันเยสัทติสาสะหะปะอุตตะชาติมะกีลังอขุขะตินะมะ นาสวังสักเเคโมคะตะรังนาคังจันทะอุะอศิตาติตังสุภามาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมัตโตสหัสานังกุมาโลติโสจะโสปาคาสมิติงวังสหัสสภามะโรการนังมหาพะมะพิติทติอุปปันโนสุติมันโตพิสมากโายยัยสสิโสทัศนะอิสระอาคูปเจกะวะสะวัติโนเตสจัง มัจจาโตอาคาฮาลิโตปาริวาลิโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเตเทเวสภามเกมาลเกนาอภิกามิภาสากนะหัสสะมันทิยังเอกะนะนะหะทะพันธะลาเคนะพันธะมัทุโวสมันตาปาริวาเลทะมาโวมุนจิตทะโกตินังอิติตัตถะมหาเสนโกรณะหะเสนังอเปสยิปนิทนา ตาระมาหัจจะสวงกตวานะเพระวังยาถาปวุสโกเมโขธนะยันโตวสวิจุโกตตาถาโสปจ,จุทาวัตติสังขุโตอสยังวะเสตันจะสัพพังอภิญญายะวะวะคิตตะวานะจักขุมาตโตอมันตยิสตาสาวกีสาวเนระเตมรเะระเสนาอภิกันตาเตวิชาณธาภิกขโวเตจะ อัตตามะกะลุงสุตาวาพุทธะศาสนังวีตะลาเคหิปะกามุงเนสังโรมปิอิจยุงสัเพวิชิตะสังขามะพยาติตายะสสสิโนโมทันติสหพูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติบทที่สิบห้ามงคลจักรวันใจสิริทิติมะติเตโชเจยะสิทธิมะหิธิมหาหุนาปลิมิตะ ปุญญาติกาลัสสะสัมพันตะรายะนิสวารณะ,ะสะมะัตทัสสะอัคคัปโตอรหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะทะวัดติงสะัมะปุริสะลักะคานุภาเวนะอสิตะยานุภาอัญชนานุภาเวนะอัจจุตะระสะมะตังมังคารานุภาเวนะจพันนตรังสิรายานุภาเวนะเยตุมาลานุภาเวนะทัสสะปารา มิตานุภาเวนะทัสสะอุปปาละมิตานุภาเวนะทัสสะปาระมัตตปาละมิตานุภาเวนะสีระสัมมาทิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธิธานุภาเวนะภารานุภาเวนะเยยะธรรมานุภาเวนะจตุราสีติสหัสสัรถมะคันทานุภาเวนะ นวโรกุตตะระธรรมานุภาเวนะอัฏฐังขิกะมัคคานุภาเวนะอัฏฐสัมมาปติญานุภาเวนะเชลระพิญญานุภาเวนะจะตุสัจญาณานุภาเวนะทัสสะภะระญาณานุภาเวนะสัพพนยูตะญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพาริตตานุภาเวนะรัตนตะยสรณะนุภาเวนะตุยัง สัพพะลูกะโสปปัตตะวะทุกขะโทมะนัส,สุปายาสาวินาสันตุสัพพะอันตรยายปิวินาสันตุสัพพะสังกปาตุยังสมิชันตุทีคายุตาตุยังธมตุสัตตะวะชีเนวะนะสัมมิโกโหตุสัพพะทาอากาสะปัพพะตะวะนะภูมิคาคังมหาสมุทธาลักขกาเทวตาสทามเหออนุลักขันตุ ภวันตุสักพมังลักขันตุสักปเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสตาสติโพนตุิโพนตุสักพมังลักขันตุสักปเทวตาสัพธรรมานุภาเวนะสตาสติโพนเติโพนตุสักพมังลักขันตุสักปเทวตาสัพสังขานุภาเวนะสตาสติโพนติทักขตยัคขภูตานังปปักขะนิวาระนาปริตตสานุภาเวนะหันตวาเตสามอุปตวไย นักขัตตยปัคผูตานังปปัะขะนิวารนาปริตตาสานุภาเวนะหันตะวะเตสังอุปัทเทวีนักขัตตยคผูตานังปปัะขะนิวารนาปริตตาสานุภาเวนะหันตะวะเตสังอุปัทเวีบทที่สิบหกพับที่ กัตตาคาถาอติตังนานะวาคเมยยะนปะติตังเคอนาคาตังบุคคลไม่คำนวณถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วไม่คำนวณมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะทิตตังปะนินันตังอปัตเตยะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันล่วงไปแล้วและยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนั้นจะโยธรรมัง ตัตถวิปัสสติอสงหิรังอสงค์ป,ปังตังวิธานะมนุภรูหะเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่ก่อนเงยนไม่ค่อนแค้นในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงจเจริญเน,นืองให้พรุโปรงเออัอธิวะคคิจจะมาตับปังโกยัยามะรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แลใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังขารันเตนะมหาเซเนนะมันจุนาเพราะว่าความผัดเพียงกับมัจุรามีผู้มีเสนาใหญ่ย่อมไม่มีแกเราทั้งหลายเอวังวิหาริมานตาปิงอโหระัตะมะตันติทิตังตังเวพาเทกะรัตโตติสัตโตสัตโตอจิคาเตมุนิณิมุนิเามุนิผู้สงบ ย่อมเลือกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจขานทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตีนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล้วบทที่สิบเจ็ดอภินาปตะวิกขณะปะทาชาราธรรมโมนีเจ้าหลังอนาตติโตเรามีความแมาก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิรรมุมหิพยาธินอนาติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาเราจะลงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะรรมุมหิมรณงอนาติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะลงพ้นความตายไปไม่ได้สเพหปิปิเมปีเยหิมนาเปหิมนาภาโวมนาภาโว เราจะเลเว้นความเป็นต่าง,างคือจะต้องได้ผัดภาจากของรักของเจริญแจทั้งสิ้นไปกรรมสัศโกมีกรรมทธยาโตกรรมยโมยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ที่ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งที่อาศัยยังกรรมมังกลิสามีกัลยาณังวาปาปังวาตัสทายาโทภวิสามีเราจะทํากรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทหรือจะ ต้องรับผลจากการน,น้นถือไปเอวัมอําแหงอภินานหังปัจเจเวคิตพังเราทั้งรายควรเพียพรเจนาพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด